สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ข้อสอบ part ที่ หก นะคะ เป็นข้อที่น้องๆตอบผิดกันเยอะมากค่ะ แล้วข้อนี้นะคะสำคัญมากๆเลยค่ะ บางทีนะคะ คนที่มีพื้นฐานอยู่แล้วนะคะ ยังทำข้อนี้ผิดเลย เพราะว่าไม่ได้ละเอียดนะคะ ข้อนี้จำเป็นต้องอาศัยความละเอียดมากๆเลย เพราะมีข้อที่ทำให้เราเนี่ยลังเลที่จะตอบเยอะเหมือนกัน มาลองทำแบบฝึกหัดข้อนี้กันค่ะ ข้อนี้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้เราค่ะ อ่านไปทีละบรรทัดเลยนะคะ แล้วก็เลือกตอบค่อยๆไล่ลงมานะคะ อ่านหนึ่งรอบค่ะ มาดูกันเลยค่ะ เขาบอกว่าแบงค์นี้นะคะ เขาอยากที่จะขอบคุณคุณสำหรับความสนใจของคุณนะคะ ในการที่จะกู้ยืมสำหรับธุรกิจเล็กๆนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าคุณสามารถกรอกจุดๆที่ถูกแนบมาข้างล่างนี้ ซึ่งจะให้ข้อมูลกับเรานะคะ เกี่ยวกับข้อมูลประวัติเครดิตของคุณส่วนตัวนะคะ รวมไปถึงกลยุทธ์ของบริษัทคุณด้วย ทีนี้ค่ะ อะไรที่ถูกแนบมา ข้างหน้าเนี่ยเจอ the นะคะ แล้วก็ที่ถูกแนบ the นะคะ ก็จะต้องตามด้วยคำนาม ซึ่งคำนามก็จะมีแบบฟอร์ม ซึ่งเป็นข้อ B แล้วก็ข้อ D ค่ะ ข้อ B เนี่ยเป็นแบบฟอร์มที่มีชิ้นเดียวไม่ได้เติม s ส่วนข้อ D dog เติม s นะคะ ข้อนี้หนูจะรู้ได้ไงคะพี่อิงว่าจะต้องเติม s หรือไม่เติม s ให้หนูขึ้นไปดูคำที่เป็น verb ข้างหลังเขานะคะ ที่เขาเรียกว่าขยายคำข้างหน้าหรืออธิบายคำข้างหน้า provide เนี่ยไม่มี s แสดงว่าคำข้างหน้าต้องเติม s ให้เขาค่ะนะคะ ประธานมี s บวก verb ไม่เติม s นะคะ ส่วนถ้าประธานไม่มี s verb ต้องเติม s ให้ค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เขาก็พูดต่อว่ามันสำคัญมากเลยว่าข้อมูลที่คุณจุดๆบนแบบฟอร์ม เป็นแบบฟอร์มที่สมบูรณ์แล้วก็ถูกต้องนะคะ ทีนี้ค่ะพวกเราดูซิ critical that เนี่ยนะคะ มันเป็นคำที่ต้องตามด้วย verb เฉยค่ะ ประโยคที่อยู่ข้างหลังเขาต้องเป็น subject บวก verb เฉยเท่านั้นดังนั้นข้อไหนที่เป็น verb เฉยก็คือ provide นั่นเองนะคะ ตอบข้อ A ค่ะ ทีนี้ค่ะ อ่านต่อเลย เขาบอกว่ามันเป็นไปได้นะที่การขอของคุณเนี่ยจะล่าช้าหรือว่าจุดๆปฏิเสธ หรืออาจจะถูกปฏิเสธเลย even หรือแม้กระทั่งถูกปฏิเสธนะคะ การขอของคุณเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้ทำได้ตรงตามเงื่อนไขที่เขาขอนะคะ จากนั้นขณะที่คุณเนี่ยพยายามที่จะทำตามเงื่อนไขทั้งหมดนั้นแล้วนะคะ แต่มันก็ยังมีโอกาสที่เป็นไปได้อยู่ดีค่ะ ที่พวกเรานะคะจะไม่สามารถให้จำนวนเงินกู้ยืมของคุณได้ทั้งหมดนะคะที่คุณต้องการ แล้วเราจะพูดอะไรต่อดี ตอบข้อ C ค่ะ เขาบอกว่าแต่มันก็ยังคงมี alternative accessible ยังคงมีทางเลือกอื่น ๆ อยู่นะ ที่จะให้คุณได้ในสถานการณ์นี้ประมาณนี้นะคะ โอเค อันนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่ชอบออกสอบเหมือนกันในเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะคะ บางทีเนี่ยคำใน choice เราสามารถเอ๊ะตอบข้อไหนดี ตอบข้อไหนดี ต้องเลือกข้อที่เหมาะสมที่สุด แล้วก็ตรงกับ grammar ที่สุดนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะสำเร็จสำเร็จค่ะ